เมื่อเข้ามาใน Facebook นะคะ ให้เลือกไอคอนที่เป็นรูปจอแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้กดไปที่แว่นขยายเพื่อทำการหาเพลงที่เราต้องการค่ะ ก็พิมพ์ลงไปในช่องค้นหาได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการหาเพลงอะไร ในตัวอย่างก็จะเป็นการหาเพลงฮิตใน TikTok ถ้าสมมติว่าเขามาเป็นเพลงรวมแบบนี้นะคะ ให้เราจิ้มไปที่โปรไฟล์ของคนที่แจกเพลงนี้ ก็จะเข้ามาในหน้าเพจของเขาแบบนี้ค่ะ เราก็ลองเลื่อนดูนะคะ เลือกเพลงที่เราต้องการจะนำมาทำเสียงเรียกเข้าค่ะ และเมื่อเจอเพลงที่เราต้องการนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไป จากนั้นก็ กดไปที่จุด3จุดด้านบนนะคะ แล้วก็กดไปที่ Copy Link ค่ะ แล้วก็ออกจาก Facebook นะคะ ไปเข้า Google ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บนี้ค่ะ เว็บนี้นะคะ แม่โบแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ ลองกดเข้าไปดูกันได้เลย จากนั้นก็ให้เรากดค้างที่ช่องว่างนะคะ แล้วก็กดวางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ ต่อมาก็ให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดเฉพาะเสียงนะคะ แล้วก็กดไปที่จุด3จุด แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งค่ะ แล้วไฟล์ก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องเราแบบนี้ ให้เราจำชื่อไฟล์ไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 123799 จำคร่าวๆไว้แบบนี้ แล้วก็ออกจากแอป Google นะคะ มาเข้าแอปตัวจัดการไฟล์แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลด ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ จะอยู่อันแรกด้านบนสุดแบบนี้ค่ะ สามารถกดเข้าไปฟังได้นะคะ ต่อมาให้เราเปลี่ยนชื่อไฟล์นี้นะคะ โดยการที่กดค้างไว้ที่ไฟล์นี้ เราเลือกไปที่ด้านล่างที่เป็นไอคอนจุด3จุดนะคะ เราก็เลือกไปที่ rename นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อ แล้วเราก็ตั้งชื่อไปเลยค่ะ เอาชื่อที่เราจำได้แล้วก็ง่ายต่อการค้นหานะคะ เมื่อได้แล้วก็กดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เราออกจากแอปนี้แล้วก็ย้อนกลับไปเข้า Google ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อแปลงไฟล์ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่แปลงไฟล์เนี่ยเวลาเราตั้งเสียงเรียกเข้า เราจะหาไฟล์นี้ไม่เจอนะคะ ก็เมื่อเข้ามาใน Google นะคะ ก็ให้เข้าไปเว็บไซต์นี้ แม่โบก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ให้กดไปที่ไฟล์ แล้วก็จิ้มไปที่ไฟล์ที่เราเปลี่ยนชื่อไว้เมื่อกี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการตัดเพลง อันนี้ก็เลือกในส่วนที่เราต้องการไว้ได้เลยค่ะ โดยการเลื่อนตรงแถบสีฟ้านะคะ เลื่อนเข้าว่าเราจะเริ่มเพลงจากตรงไหน แล้วก็เลือกแถบสีฟ้าด้านหลังนะคะ ว่าเราต้องการให้เพลงจบที่ตรงไหน ลองกดฟังดูได้นะคะว่าเราพอใจแล้วหรือยัง เมื่อพอใจแล้วให้เรามาแปลงไฟล์ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น mp3 ค่ะ แล้วก็กดเซฟได้เลย กดบันทึกค่ะ อันนี้ก็คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการตั้งเสียงเรียกเข้าค่ะ อันนี้ก็ให้เข้าไปที่รูปเฟืองหรือว่า setting ของแต่ละเครื่องนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่เสียงนะคะ แล้วก็เลือก ringtone ต่อมาก็เลือกนะคะว่าเราจะเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าของ 11 หรือว่าซิม2 ต่อมาก็หาไฟล์เพลงที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะ เข้าไปที่ File Manager แล้วเราก็จะเห็นไฟล์เพลงที่เราตัดไว้ ให้ติ๊กถูกด้านหลัง แล้วก็ติ๊กถูกด้านล่าง แล้วไฟล์เพลงนี้ก็จะเข้ามาอยู่ใน ringtone ของเราค่ะ ให้เรากดเลือกได้เลย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เพลงที่เราชอบมาเป็นเสียงเรียกเข้า ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ